สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆดาบพิฆาตอสูรกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมความรู้สึกและมาพูดคุยหลังดูตอนที่แปดนะครับ คือคลิปนี้จะมาช้าหน่อยนะครับเพราะผมเนี่ย คิดอยู่ว่าผมจะทำคลิปนี้ออกมาดีไหมคือมันมีหลายเรื่องมากที่น่าพูดสำหรับตอนนี้นะครับแต่ไอผมมันก็ขี้เกียจนะครับผม แต่สรุปได้ว่าผมเนี่ยก็อยากจะออกมาพูดอยู่ดีเกี่ยวกับตอนนี้ ซึ่งจะมีประเด็นอะไรที่ผมสนใจในคลิปนี้นะครับก็ผมจะนำมาพูดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก็จะบอกความรู้สึกหลังจากที่ผมได้เห็นฉากนี้ฉากนู้นนะครับผมนะก็จะมีฉากอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยนะครับ คือประเด็นนี้คือประเด็นที่เรียกว่าเด่นที่สุดในตอนนี้แล้วคือฉากแอคชั่นนั่นเองครับ เราจะให้ได้เห็นความเร็วของอุซุยในการตัดคอดาคิอีกรอบหนึ่งครับโดยการใช้ระเบิดเนี่ย เหมือนว่าฉากนี้ดาคิจะโดนระเบิดแล้วก็โดนอุซุยตัดคอนะครับถ้ามองดีๆเราจะเห็นอุซุยเนี่ยฟันอยู่ แล้วก็เทคนิคการใช้ดาบของอุซุยนะครับผมเรียกว่าไม่ธรรมดาเลย ถึงทำให้กิวทาโร่เนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับว่าตัวดาบนี่ยาวขึ้นเหรอเออไม่ใช่นี่หว่าแม่งจับที่ปลายดาบอีกดาบหนึ่ง แรงแขนเนี่ยต้องเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งฉากนี้ก็ทำให้เห็นศักยภาพของเสาหลักนะครับไม่ว่าโอกาสชนะมันจะมากหรือน้อยขนาดไหนเขาก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ เราจะไม่เห็นอุซุยเนี่ยเผยความอ่อนแอของตัวเองเลยนะครับไม่ว่าจะโดนพิษเข้าไปเนี่ยและตอนนี้ก็ยังทำให้เราเนี่ยยังคิดถึงคุณเรนโงคุอยู่นะครับเราจะเห็นทันจิโร่เนี่ยมองเห็นภาพสะท้อนจากอุซุยนะครับเป็นเรนโงคุเคียวจูโร่คงเป็นเพราะความห้าวหาญในตัวของอุซุยนะครับเลยทำให้ทันจิโร่เนี่ยเห็นภาพของเรนโงคุ ซึ่งผมชอบมากครับโดยเฉพาะ sound ประกอบเนี่ยมันจะไล่ sound ของอุซุยไปก่อนครับจากนั้นมันก็ค่อยขึ้น sound ของเรนโงคุครับมันทำให้รู้สึกแบบ อลังการมากๆอ่ะ ซึ่งฉากนี้ครับเป็นฉากตัวเปิดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ครับเซนอิสึเรียกว่าเปิดใส่ดาคิซะเท่เลยนะครับมันโคตรเท่จริงๆนะคือแบบ มันสุดจริงอ่ะงานภาพคือสวยมากๆซึ่งต่อจากนี้เนี่ยคือเขาจะแบ่งคู่ต่อสู้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเซนอิสึเนี่ย กับอิโนสุเกะเนี่ยจะเจอกับดาคิและอุซุยเนี่ยกับทันจิโร่เนี่ยก็เจอกับคิวทาโร่ซึ่งตัวดาคิเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับเลยให้เซนอิสึกับ อิโนสุเกะเนี่ยลุยกัน แต่ทางกิวทาโร่เนี่ยมันกลับกันครับคือมันเก่งมากคืออสูรข้างขึ้นที่หกตัวจริงอ่ะยังไงก็ต้องให้เสาหลักกับพระเอกเนี่ยได้ลุยกันอยู่แล้ว และประเด็นนี้ครับน่าสนใจเหมือนกันคือการแชร์พลังดาคิกับกิวทาโร่ครับเนื่องจากว่าอสูรตัวจริงที่เป็นนักข้างขึ้นที่หกตัวจริงเนี่ยคือกิวทาโร่ครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะแชร์พลังกับดาคิได้นั่นเป็นเพราะอะไรกันจากที่ผมคิดไว้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถแย้งผมได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้แน่นอนอะไรมาก คือกิวทาโร่ครับคืออสูรข้างขึ้นที่หกตัวจริงเสียงจริงเลยครับที่มูซันเนี่ยยอมรับแต่ว่าดาคิเนี่ยไม่ใช่อสูรข้างขึ้นที่หกตัวจริงครับมูซันก็ไม่ได้ให้เป็นข้างขึ้นที่หกหรอก แต่ที่เราเห็นเนี่ยว่าทำไมดาคิถึงสำคัญกับมูซันนะครับเพราะว่าดาคิเนี่ยเป็นตัวสร้างเงินครับ ใช่ครับทุกคนเนี่ยฟังไม่ผิดหรอกครับ นั่นคือเงินนั่นเองเนื่องจากดาคิเนี่ยเป็นโออิรันครับซึ่งก็สามารถสร้างเงินได้อย่างมหาศาล ถึงจะเป็นอสูรครับแต่มูซันเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้เงินครับการที่จะออกไปใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์เนี่ยที่จะต้องออกไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนั้นหรือว่าจะทำการทดลองผลิตยาที่เราเห็นมุซันทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินครับหรือไม่ก็เสื้อผ้าที่มุซันใส่เนี่ยก็ต้องใช้เงินเหมือนกันมุซันเลยให้ความสำคัญกับดาคินั่นเองครับ และผมคิดว่า ตัวของกิวทาโร่เนี่ยเขาน่าจะบอกกับมุซันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะว่าสองรวมเป็นหนึ่งอย่างที่กิวทาโร่เนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าพวกเราสองคนคือหนึ่งเดียวซึ่งก็เลยทำให้มูซันเนี่ยให้ตาสัญลักษณ์ข้างขึ้นที่หกนะครับกับดาคิซึ่งก็เลยทำให้สองคนนี้สามารถแชร์พลังกันได้นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ไม่แน่นอนครับเพราะผมคิดเองล้วนๆเลยจากที่ผมได้อ่านมังงะมาทั้งหมดแล้วเนี่ยซึ่งผมก็ได้ไปทวนอ่านภาคย่านเริงรมย์อีกรอบก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับผมคืองานภาพของฉากที่อุซุยสู้กับกิวทาโร่นะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกเลยว่า Ufotable เนี่ยเขาทำดีมากเลยยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งพัฒนานะครับงานภาพเนี่ยผมขอบอกเลยว่าฉากนี้เนี่ยแม่งยิ่งกว่า The Movie อีกก็ยังได้นะครับคือฉากต่อสู้กันเนี่ยคือไม่มีสะดุดเลยนะครับผมมันเคลื่อนไหวได้ลื่นมาก ฉากหลังตอนต่อสู้กันเนี่ยคือแบบ มันยังชัดเจนนะคือเราเห็นแบบสมจริงมาก เหมือนเอฟเฟกต์ไฟอะไรพวกนี้เหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่เหมือนของจริงมากเลยนะครับเหมือนเป็น ซี จี อ่ะเหมือนใส่ ซี จี เข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดพูดถูกไหมและมีการใช้ปราณเสียงให้เราได้เห็นกันอีก ปราณหนึ่งครับคือปราณเสียงกระบวนท่าที่ห้ามีชื่อว่าเสียงกรีดกังวานนะครับ ซึ่งฉากนี้เรียกว่าของจริงสุดๆเลยนะครับผมนะทั้งเอฟเฟกต์ที่เป็นอูซุยทำซึ่งท่านี้เหมือนจะเป็นการทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าตัวอูซุยเองก็อยากออกไปสู้ข้างนอกครับมึงจะสู้ทำไมในที่แคบๆที่มีซากปรักหักพังก็เลยออกไปสู้กันข้างนอกแหละมันก็น่าจะทำให้อูซุยเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งทางกิวทาโร่เนี่ยก็ได้โชว์มนต์อสูรโลหิตอีกรอบหนึ่งครับตอนที่ฮินาซึรุเนี่ยได้ปล่อยคุไนนะครับโยนคุไนหรือว่ายิงคุไนใส่กิวทาโร่ ซึ่งชื่อมนต์อสูรโลหิตที่กิวทาโร่ใช้เนี่ยคือลูกบาศก์อสูรสังหาร ซึ่งเป็นการปัดป้องนะครับผมนะทำให้คุไนเนี่ยไม่โดนตัวเองแต่ว่าทางอูซุยเนี่ยคือไม่หลบคุไนนะครับผมนะรับคุไนเนี่ยเกือบหมดเลยเหมือนว่าทางอูซุยเนี่ยก็คงจะมีแผลเหมือนกันครับโดยการตัดขานะครับผมนะกิวทาโร่แล้วก็ปาคุไนใส่ ซึ่งตัวคุไนนี้ครับก็ได้เคลือบสารที่สกัดจากดอกฟูจินะครับ ซึ่งก็ทำให้อสูรเนี่ยร่างกายชาครับฟื้นฟูตัวเองไม่ได้ไปขณะหนึ่งซึ่งก็ทำให้ทางของอูซุยเนี่ยได้เปรียบขึ้นมานะครับคือฝั่งอสูรเนี่ยมีพิษใช่ไหมทางเราเนี่ยก็มีสารที่สกัดจากดอกฟูจิซึ่งก็เป็นการพลิกสถานการณ์ครับจากเสียเปรียบเนี่ยเป็นได้เปรียบซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยตัดจบได้แบบส้นทรีนมากเลยครับซึ่งหลายๆคนก็คงคิดเห็นเหมือนผมก็คือตัดจบได้แบบเฮ้ยอื้อหื มอุตส่าห์นั่งดูงานภาพแม่งจบไปแบบนี้เลยเหรอ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่แบบความมันเนี่ยมันได้เริ่มขึ้นแล้ว คือแบบฉากมันฉากบู๊ทุกอย่างมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งตอนต่อไปก็คงจะมันกว่าเดิมแน่นอน ซึ่งก็รอตอนต่อไปครับผมอาจจะได้ออกมาพูดอีกนะครับ เพราะว่าตอนต่อไปผมก็คาดหวังทุกตอนนะครับ คือไม่ผิดหวังเลย งานภาพเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะครับ คือมันเกินกว่าที่ผมคาดหวังเอาไว้แล้วอ่ะ คืองานภาพอ่ะมันมันสุดจริง คือผม คือตอนนั้นมันผมก็นั่งดูตอนประมาณห้าทุ่มอ่ะ คืออยากกรี๊ดมากเลยแบบตะโกนโอ้ยงานภาพอะไรกันนี่ งานภาพเรียกว่าสุดจริงๆนะครับ สุดทุกตอนเลยอ่ะ คือหวังทุกตอนจริงๆนะครับผมนะ ก็ใกล้จบแล้วนะครับสำหรับภาคย่านเริงรมย์เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นตอนที่แปดแล้ว เหลืออีกสามตอนนะครับ ก็ ก็ใกล้จบแล้วนะครับผมนะสำหรับซีซั่นสอง ซึ่งก็น้อยมากเลยนะครับ แต่ก็นะ เพราะว่ามันมีแค่นี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับมีแค่นี้แล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากพูดออกไปก็มีประมาณนี้นะครับอาจจะมีเนื้อหาที่ผมพูดผิดไป หรือว่าข้อมูลไม่ตรงอะไรยังไงผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมสิ่งที่ผมพูดผิดไป หรือว่าพูดถูกยังไง ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายโย่